ครับผมวันนี้พามาชมนะฮะ ดุริยะดนตรีของพี่น้องชาวไทลื้อเวียงเมืองยองนะครับผม ดุริยะดนตรีของชาวชาวไทลื้อเวียงเมืองยองนี่จะมีอะไรมั่งแต่วันนี้เขาจะมานำเสนอในการเรียกว่าสีนะฮะสีตะยอหรือว่า เรียกว่าสีไวโอลินนะครับผมแล้วก็จะมาตีนะฮะ ถ้าภาษาภาคกลางเรียกว่าระนาด ระนาดนะครับผมถ้าทางเราก็เรียกว่า ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าปัตยานะฮะก็จะลอง ชมนะครับผมเพลงนี้บทเพลงนี้เป็นบทเพลงท้องถิ่นของพี่น้องไทลื้อเวียงเมืองยอง จะเป็นอะไรยังไงลองไปชมดูนะครับผม เอา หายเลยจามจอย ครับผมก็จบไปเรียบร้อยหนึ่งเพลงนะครับผมทำนองเจ้าสุวัฒน์นางบัวคำนะครับผมดนตรีไทลื้อของพี่น้องชาวไทลื้อเวียงเมืองยองชิบ เวียงเมืองยองนะครับผมเป็นศิลปะการ ละเล่นดนตรีพื้นบ้านของพี่น้องชาวไทลื้อนะครับผม ก็ ฟังไพเราะไปสำเนียงอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะฟังดูอีกทำนองหนึ่งนะครับผม